สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะพาพวกเรามา เรียนรู้เรื่องของการนำข้อมูลออกมาใช้งานจาก Google Data Studio ครับ เป็นไฟล์ .csv นะครับ ว่ามันมีกี่แบบอะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ว่าเราจะสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ในวันเด็กที่ผ่านมานะครับอาจารย์ได้มีโอกาสสรุปสารสนเทศที่น่าสนใจนะครับให้กับผู้บริหารได้รับรู้นะครับ เรามีการจัดงานวันเด็กแบบ Metaverse กันนะครับ แล้วก็มีเด็กๆเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยพันกว่าคนนะครับ ตามข้อมูลตัวอย่าง ที่ออกมาตรงนี้นะครับ เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีเด็กๆมาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเนี่ยประมาณ หกสิบเอ็ด จังหวัดนะครับ โดย ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ เราก็สามารถ แบ่งเป็นชายได้ ห้าร้อยสามสิบสอง คน แล้วก็หญิง ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนครับ อันนี้เป็นสารสนเทศซึ่งอาจารย์เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้วเนาะ คราวนี้ เวลาที่เราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีคำถามว่า เอออาจารย์ครับ ผมสามารถ ดึงเอาข้อมูลเฉพาะเด็กบางจังหวัดออกมาใช้งานได้ไหม แล้วก็สามารถส่งออกมาเป็น Data เป็นไฟล์ ซี เอส วี ที่เอาไปใช้งานต่อได้ ไม่ว่าจะเป็น Excel หรือว่าในโปรแกรมอื่นๆนะครับ หรือใน Google Sheet เขาสามารถทำได้อย่างไร ถ้าเราต้องการดึงข้อมูลเด็กออกมาในแต่ละจังหวัดนะครับ วิธีการเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาคุยกันในวันนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะ กลับมาแก้ไขตัว ชีตของเรานะครับ ตัวแดชบอร์ดของเรานะครับ สมมติว่าโจทย์ของเราก็คือเนี่ยเราต้องการที่จะดึงข้อมูลของเด็กจังหวัดนั้นๆออกมานะครับ จากตารางตรงนี้นะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ เราจะทำการเพิ่มตัวควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวรายการแบบเลื่อนลง นะครับ จากนั้นเอามาไว้ที่ตำแหน่งไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ละกันนะ อาจารย์ดูว่ามันพอมีที่ว่างอยู่ก็เอาวางไว้ตรงนี้ จากนั้นนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีการ query ตามจังหวัดนะครับ ช่องการควบคุมนะครับ ก็คือไปที่ province นะครับ province นี้ก็คือเก็บข้อมูลว่าเด็กๆลงทะเบียนมาจากจังหวัดอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับข้อความได้นะ ถ้าเราไม่ต้องการให้มัน แสดงชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราอยากให้เป็นคำอะไรต่างๆของเราก็ได้นะครับเราอาจจะบอกว่าเลือก จังหวัด ที่ต้องการนะครับ ตัวแคปชั่นของตัว text ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เสร็จแล้วก็ออกมาหนึ่งทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ query แบบง่ายๆ คราวนี้ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ การค้นหาก็จะเป็นการเลือกจาก จังหวัดเนาะเป็น province นะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับว่าเราจะทำการดึงข้อมูลเด็กออกมาใช้งานได้อย่างไร ก็เราใส่เรียบร้อยแล้วเนาะดึงมาจากจังหวัดครับ จากนั้นกด view ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการรันนะครับ อ่าโอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับ อ่าเราจะเอาข้อมูลจากเด็กจังหวัดไหนนะครับ สมมุติว่าจะเอาจากจังหวัด อ่าตัวนี้เอาเอาตัวเลือกออกก่อนเนาะเราจะเลือกเป็นจังหวัดอุบล นะครับ อ่าลองดูนะ query เด็กอุบลจะได้อยู่ประมาณ สี่ คนนะครับ ถ้าเราอยากเอาจังหวัดอื่นด้วยอ่าปัตตานี นะครับ ก็จะได้เด็กอยู่ สอง จังหวัดด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นการเลือกจากจังหวัดที่เราต้องการ เมื่อเราได้จำนวนของ Data ที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะเอาไปใช้ใน ที่อื่นได้ยังไงนะครับ ดึงข้อมูลตรงนี้ออกมาใช้งานได้อย่างไร วิธีการง่ายๆ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ จะมีปุ่มจุดสามจุดอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนเหนือของตารางที่ทางด้านขวานะครับ เราเลื่อนเมาส์เข้าไปใกล้ๆตารางในส่วนด้านขวาบนนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ เราก็จะมีเมนูนี่นะครับในการส่งออกครับ กดที่ปุ่มส่งออก นะครับ เราอยากตั้งชื่อไฟล์ที่ส่งออกไปว่าอะไรนะครับ เช่น เด็กจาก จังหวัดอุบล และ ปัต ตานี เมื่อเราตั้งชื่อไฟล์ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้เราก็จะมาดูว่าการส่งออกนี้นะครับ เราต้องการที่จะได้ข้อมูลประเภทไหน เป็น ซี เอส วี เป็น ซี เอส วี แบบ Excel เป็น Google Sheet นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอลองดูที่ตัว ซี เอส วี แรกนะครับ ลองส่งออกดูนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว Data Studio ก็จะทำการเตรียมไฟล์นะครับ ซี เอส วี ให้กับเรา แล้วก็ส่งออกลงมาให้เราเป็นไฟล์ดาวน์โหลดแบบนี้ครับ เราลองคลิกเพื่อเปิดไฟล์นี้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ เห็นถึงปัญหาไหมว่าการส่งออกไฟล์เป็นไฟล์ ซี เอส วี ธรรมดานั้นนะครับ มันจะมีปัญหาก็คือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะอ่านไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่าการส่งออกมานี้จะเป็นในรูปแบบของ ซี เอส วี ที่เป็นมาตรฐานก็คือเป็นแบบ ASCII File Format นะครับ จะสามารถแสดงผลได้แค่ประมาณ เจ็ด บิตนะครับ ทำให้การแสดงผลภาษาไทยนั้นไม่สามารถทำได้ ถ้าใครต้องการเอาเอาไฟล์ ซี เอส วี นี้มาทำงานต่อใน Excel นะครับ เราก็ควรที่จะไม่เลือก เมนู ซี เอส วี ตัวแรกนะครับ งั้นเอาใหม่นะครับ เราลองมาเลือกอีกตัวหนึ่งนะ มาที่ตารางข้อมูลชุดเดิม ส่งออกอีกทีครับ ตรงนี้ อ่ะเป็นตั้งชื่อเป็นเพิ่มเติมไฟล์ สอง แล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้เราเลือกเป็นตัวแรกละ เอาไปใช้กับ Excel ไม่ได้ ลองเลือกตัวนี้ครับ ส่งออกอีกทีนึง ได้ไฟล์มานะครับ ลองเปิดไฟล์ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่า โอเคไหมครับ แบบนี้แสดงว่าการส่งออกของเรานะครับ ก็จะสามารถนำมาใช้กับตัว Microsoft Excel เพื่อมาประมวลผลข้อมูลของเด็กๆต่อไปได้นะครับ ตรงนี้ถือว่า มีประโยชน์มากๆเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องปวดหัวนะครับ ต้องมาแก้ไขปัญหาภาษาไทยในภายหลังนะครับ ขอให้เราส่งออกให้ถูกต้องตามฟอร์แมตด้วย อีกเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกเมนูที่น่าใช้นะครับ การส่งออก อ่ะแล้วก็เลือกเป็น Google Sheet นะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อเป็น อ่า G Sheet ละกันนะครับ ทำการส่งออกครับ จากนั้นนะครับ ตัว Data Studio เนี่ยจะทำการส่งออกไปยัง Google Sheet ให้เราตามชื่อที่เราระบุนะครับ เห็นไหมครับ เป็น Children Day สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เป็น G Sheet ข้อมูลที่ถูกส่งออกมานั้น มีความถูกต้องตามข้อมูลที่มีอยู่จริงภาษาไทยนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นถึงการนำเอาข้อมูลออกไปใช้งานแล้วนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้คงจะทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ของการที่จะส่งออกข้อมูลในแต่ละประเภท เพื่อจะได้เพื่อที่ท่านจะได้สามารถที่จะ ประยุกต์เอาข้อมูลนั้นไปใช้ให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ แล้วไม่มีปัญหาในเรื่องของการส่งออกไฟล์ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ตามจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปความรู้ถัดไป ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ